ภาษาบาลี เก็บรักษาความรู้สำคัญ ที่อาจสร้างฝัน โลกเป็นสวรรค์ในธรณี
ปัทมวิภัต
ใช้ในอาจหกอย่างคือเป็นประธานในประโยคไม่มีกิริยากุมภาคเรียกว่าลิงคถาเป็นประธานในประโยคกัตตุวาจกเรียกว่าสยกตาเป็นประธานในประโยคเหตุกัตตุวาจกเรียกว่าเหตุกตาเป็นประธานในประโยคกัมมวาจกหรือเหตุกัมมวาจกเรียกว่าวุตตกัมมะเป็นประธานในประโยคทว่าปัจจัยกุมภาคเรียกว่าปกติกตาเป็นประธานในประโยคอุปมาอิวาวิยาเรียกว่าอุปมาลิงคถาพิเศษปัทมาวิภัตตุงปัจจัยแปลว่าอันว่าอันเรียกว่าตุมัทธกตาอัจฉาอันว่าวันนี้อิธานีอันว่าการนี้เรียกว่าสัตตมีปัจจตสยกตากิงมังคังปานาก็อันว่าองค์อะไรเล่ากิงมังคังเรียกว่าลิงคถาปานาสาบเรียกว่าปุชนถา
ทุติยวิภัต
ใช้ในอาจหกอย่างคือเข้ากับกิริยาอย่างเดียวแปลว่าซึ่งเรียกว่าอาวุตตกรรมะแปลว่าสู่เรียกว่าสัมปาปุริยกรรมะแปลว่ายังเรียกว่าการิตกรรมะแปลว่าสิ้นตลอดเรียกว่าอาจันตสังโยคะแปลว่ากาเฉพาะเรียกว่าอาคติตกรรมะแปลไม่ออกสำเนียงอายตานิบาตได้เป็นวิเศษณะของกิริยาเรียกว่ากิริยาวิเศษณะพิเศษเป็นทุติยวิภัตแปลว่าแห่งเรียกว่าทุติยสามีสัมพันธะ
ตติยวิภัตใช้ในอาจหกอย่าง
เข้ากับนามกิริยาและอัพยายาสาแปลว่าด้วยเรียกว่าการณาแปลว่าโดยตามข้างเรียกว่าตติยวิเศษณาแปลว่าอันเรียกว่าอานาภิหิตกตาแปลว่าเพราะเรียกว่าเหตุแปลว่ามีด้วยทางเรียกว่าอิทัมภูตาแปลว่ากับด้วยที่เข้ากับสหหรือสัตทิงเรียกว่าสหตตติยา
พิเศษ
เป็นตติยาวิภัตแปลว่ายังเรียกว่าตติยาการิตกรรมะ
จตุถีวิภัต
เข้ากับกิริยาอย่างเดียวแปลว่าแก่เพื่อต่อเรียกว่าสัมปทานามีตุงปัจจัยประกอบแปลว่าเพื่ออันเรียกว่าตุมัฏฐสัมปทานะ
ปัญจมีวิภัต
เข้ากับกิริยาอย่างเดียวแปลว่าแต่จากกว่าเรียกว่าอปาทานะแปลว่าเหตุเพราะเรียกว่าเหตุ
ฉัตถิวิภัตใช้ในอรรถ
หกอย่างเข้ากับนามอย่างเดียวแปลว่าแห่งของเนื่องด้วยเป็นเจ้าของเรียกว่าสามีสัมพันธะแปลว่าแห่งเข้ากับภาวะสัพภาวะตัทธิและสัพนามกิจเรียกว่าภาวะที่สัมพันธะแปลว่าแห่งเนื่องในหมู่เรียกว่าสมุหสัมพันธะแปลว่าแห่งนาเป็นที่รวมกันอยู่เรียกว่านิทารณาต้องมีนิทารณิยาราแปลว่าเมื่อเป็นประธานในประโยคแทรกเรียกว่าอนาธาราต้องมีอนาธารากิริยาราแปลว่าซึ่งเป็นกรรมในบทที่เป็นนามกิจหากจัตถิวิภัตเรียกว่าจัตถิกัมมาพิเศษแปลว่าด้วยเข้ากับปุรธาตุเรียกว่าจัตถิการณะ
สัตตมีวิภัตใช้ในอรรถสิบสองอย่างเข้ากับนามและกิริยาแปลว่าในเป็นที่กำบังหรือเป็นที่ปกปิดเรียกว่าปฏิชันนาธาราแปลว่าในซึมซาบหรือรวมกันอยู่เรียกว่าพยาปิกาธาราแปลว่าในเป็นที่อาศัยเรียกว่าวิสยาธาราแปลว่าในนาเป็นการเรียกว่ากาลสัตตมีแปลว่าในเพราะเป็นเครื่องหมายหรือเหตุเรียกว่านิมิตตสัตตมีแปลว่าในนาเป็นที่รวมกันอยู่เรียกว่านิทารณาต้องมีนิทารณิยาราแปลว่าคันเมื่อเป็นประธานในประโยคแทรกเรียกว่าลักษณะต้องมีลักษณะกิริยาราแปลว่าเนื้อบนที่เป็นที่รองรับไว้เรียกว่าอุปสิเลสิกาธาระ
แปลว่าใกล้หน้าเป็นที่ใกล้เคียงเรียกว่าสามีปาธาระ
แปลว่าอันว่าลงในอัตปัทมาวิภาตเป็นประธานเรียกว่าสัตตมีปัจจตสยกตาแปลว่าในไม่ลงในอัตในเข้ากับกิริยาเรียกว่าอาธาระแปลว่าในไม่ลงในอัตในเข้ากับนามเรียกว่าพินาธาระ อาลปนาอาลปนานามก็ดีอาลปนานิบาตก็ดีมาแยกกันเรียกว่าอาลปนาอาลปนานามมาคู่กับอาลปนานิบาตอาลปนานิบาตเรียกว่าวิเศษณะของอาลปนานามอาลปนานามเรียกว่าอาลปนา
นิบาตต้นข้อความหิดังจะกล่าวโดยพิสดารต้นเรื่องเรียกว่าวิธาราโชตกาหิดังจะกล่าวโดยย่อต้นเรื่องเรียกว่าสังเคปโชตกาจาหนึ่งเรียกว่าสัมปินนาถาหิจาจริงอยู่แท้จริงกล่าวรับรองความจริงเรียกว่า
ทันหิการณโชตกา
หิจาปนาตุก็แลก็แลเรียกว่าวกายารัมภาหรือวกายารัมภาโชตกาหิจาปนาตุเหตุว่าเพราะว่าเรียกว่าเหตุโชตกาหิจาปนาตุด้วยว่าเรียกว่าภาลโชตกาหิจาปนาตุฝ่ายว่าส่วนว่ากล่าวแย้งต่างประธานกันเรียกว่าปักขันตระโชตกาหิจาปนาตุแต่ว่ากล่าวแย้งตัวประธานเดียวกันเรียกว่าวิเศษโชตกาหิจาปนาตุเหมือนอย่างว่าอยู่ลังยาธาเรียกว่าตัปปติการณโชตกาหิจาปนาตุถึงอย่างนั้นรับกินจาปีหรือกามังเรียกว่าอรุจิสุจนัตถา
หิจา
ปนาตุ
อัน
ต้นปฏิเสธหลังอนุโลมเรียกว่าอันวยโชตกาหิจาปนาตุอันต้นอนุโลมหลังกึ่งปฏิเสธเรียกว่าพยาติเรกโชตกา ประมวลชื่อสัมพันธ์นิ
บาตหมวดต่างๆนิบาตบอกอาลปนาเรียกว่าอาลปนานิบาตบอกการเรียกว่ากาลสัตตมีนิบาตบอกที่เข้ากับกิริยาเรียกว่าอาธาราเข้ากับนามเรียกว่าปิณาธารานิบาตบอกปริเฉทเรียกว่าปริเฉทนาธา
นิบาต
บอกความถามเรียกว่าปุชนาธานิบาตบอกความรับเรียกว่าสัมปติชนาธานิบาตบอกความเตือนเรียกว่าอุยโยชนาธานิบาตบอกความเล่าลือเรียกว่าอนุสวนธานิบาตบอกประการเรียกว่าปการธานิบาตบอกอย่างอื่นแปลผิดจากปกติเดิมหลังกิริยาเรียกว่ากิริยาวิเศษณา วิเศษณาสังขยาคุณก็ดีคุณนามก็ดีสรรพนามก็ดีอยู่หน้านามนามมีลิงวัจนาวิภัตเสมอกันกับบทนามนามแปลว่าผู้มีอันคำใดคำหนึ่งทางสัมพันธ์เรียกว่าวิเศษณาทั้งสิ้นคุณนามขยายนามนามบทใดแต่มีลิงไม่เหมือนนามนามบทนั้นเรียกว่าวิเศษณาลิงควิปลาส
คุณนาม
ขยายนามนามบทใดแต่มีวัจนะไม่เหมือนนามนามบทนั้นเรียกว่าวิเศษณวัจนะวิปลาส
คุณ
นามขยายนามนามบทใด
มีทั้งลิงและวจนะไม่เหมือนนามนามเรียกว่าวิเศษณลิงควจนะวิปลาสบทนามหรือบทวิเศษณะแปลว่าว่าเป็นอยู่หน้าวาจาวาทาปรุธาเรียกว่าสัมภาวนาแปลว่าให้เป็นอยู่หน้าการาจาราคุปทาเรียกว่าวิกติกัมมาแปลว่าเป็นอยู่หน้าหูภูอาสาชนะธาเรียกว่าวิกติกตา
อันตามานะ
ปัจจัยใช้ในอัตสีอย่างมีลิงวจนาวิภาตเสมอกับบทประธานอยู่หน้าประธานเรียกว่าวิเศษณะทั้งสิ้นอยู่หลังประธานเรียกว่าอภันตรกิริยาประกอบด้วยวิภัตอื่นๆนอกจากปฐมาวิภัตจะอยู่หน้าหรือหลังนามก็ตามเรียกว่าวิเศษณะเป็นกิริยารับรองแห่งประโยคอนาทรประกอบด้วยจติวิภาตเรียกว่าอนาธรกิริยาเป็นกิริยารับรองแห่งประโยคลักขณะประกอบด้วยสัตตมีวิภาตเรียกว่าลักขณะกิริยา ตูนาที่ปัจจัยตูนาตวาตวานาใช้ในอัตแปดอย่างแปลว่าแล้วแปลตามลำดับกิริยาเรียกว่าบุพกาลกิริยาแปลว่าแล้ว
แปลลังกิริยา
คุมภาคเรียกว่าอปรากาลกิริยาแปลตามลำดับกิริยาไม่ออกสำเนียงปัจจัยเรียกว่าสมานา กาลกิริยา
แปลลังนาม
ไม่ออกสำเนียงปัจจัยเข้ากับนามเรียกว่าวิเศษณะแปลลังกิริยาไม่ออกสำเนียงปัจจัยเข้ากับกิริยาเรียกว่ากิริยาวิเศษณะแปลว่าขั้นแล้วแปลก่อนกิริยาอื่นถัดจากกิริยาคุมภาคประโยคหน้าเรียกว่าปริโยสนากาลกิริยาแปลหลังกิริยาคุมภาคแปลว่าเพราะเรียกว่าเหตุแปลว่ากิริยาคุมภาคเรียกว่ากิริยาปทานาใน ตาอนิยตภาใช้ในอัตหกอย่างคือตาปัจจัยคุมภาคเรียกชื่อตามวาจกทั้งห้าในประโยคกัตตุวาจกเรียกว่ากิตาบทกัตตุวาจกตานิยตภาปัจจัยใช้กุมภาคในประโยคกัมมวาจกเรียกว่ากิตาบทกัมมวาจกตาอนิยตภาปัจจัยใช้กุมภาคในประโยคเหตุกัมมวาจกเรียกว่ากิตาบทเหตุกัมมวาจกตาอนิยตภาปัจจัยเป็นวิเศษณะของนามเรียกว่าวิเศษณะตาอนิยตภาปัจจัยอยู่หน้าธาตุว่ามีว่าเป็นหรือชนะธาตุออกสำเนียงว่าเป็นเรียกว่าวิกติกัตตาตานิยตภาปัจจัยอยู่หน้าการธาตุออกสำเนียงว่าให้เป็นเรียกว่าวิกติกัมมะ ตปัจจัยเป็นได้ห้าวาจกอนิยตภานยปัจจัยเป็นได้สามวาจกคือกัมมวาจกเหตุกัมมวาจกภาววาจก อิติศัพท์ใช้ในอาสิบอย่างแปลว่าว่าดังนี้เข้ากับกิริยาเรียกว่าอาการะแปลว่าว่าดังนี้เข้ากับนามเรียกว่าสรูปะแปลว่ามีว่าดังนี้เป็นต้นอมความไว้บางส่วนเข้ากับนามเรียกว่าอาทยตาแปลว่าชื่อว่าเข้ากับศัพท์ภายในอิติเรียกว่าสัญญาโชตกะแปลว่าเพราะเหตุนี้วางไว้เป็นตัวอย่างสัมบันทิงเรียกว่านิทัศนะแปลว่าเพราะเหตุนั้นในรูปวิเคราะห์สัมบันทิงเรียกว่าเหตุวัฏฐาแปลว่าด้วยประการดังนี้สรุปข้อความสัมบันทิงเรียกว่าปการถะแปลว่าคือองค์ความข้างในแต่สัมพันธ์เข้ากับศัพท์หลังอิติเรียกว่าสรุปะแปลว่าดังนี้แลดังนี้เมื่อจบเรื่องสัมบันทิงถ้ามีอิติศัพท์ศัพท์เดียวเรียกว่าสมาปันนาถ้ามีอิติ
สองศัพท์เรียกว่า
สมาปันนาหรือปริสมาปันนาอิติยาปนาเหตุกังมีอันให้รู้ว่าดังนี้เป็นเหตุอิติศัพท์สรุปานยาปนายาปนาเหตุกังเรียกว่ากิริยาวิเศษณะสาธุใช้ในอาสามอย่างสาธุอันว่าดีลาเป็นประธานเรียกว่าลิงคถาสาธุดังข้าพระองค์ขอวโรกาสเรียกว่าอายาจนะถาสาธุเป็นคำยังประโยชน์ให้สำเร็จเรียกว่าวิกติกตา เอวังใช้ในอัตห้าอย่างเอวังอันว่าอย่างนั้นเป็นประธานเรียกว่าสัจจวาจกาลิงคถาเอวังอย่างนี้เข้ากับกิริยาเรียกว่ากิริยาวิเศษณาเอวังอย่างนี้เข้ากับนามเรียกว่าวิเศษณาเอวังด้วยประการชนีเรียกว่าปการถาเอวังฉะนั้นเรียกว่าอุปมยโชตกะ ตถาใช้ในอาจห้าอย่างตถาอันว่าเหมือนอย่างนั้นเป็นประธานเรียกว่าลิงคถาตถาเหมือนอย่างนั้นเข้ากับกิริยาเรียกว่ากิริยาวิเศษณาตถาด้วยประการนั้นเรียกว่าปการถาตถาอันหนึ่งเรียกว่าสัมปินดานาถาตถาฉะนั้นเรียกว่าอุปมยโจตกะ อาลังใช้ในอาสี่อย่างอาลังอันว่าอย่าเลยอันว่าไม่ควรเป็นประธานเรียกว่าปฏิเสธลิงคถาอันว่าพอลาเรียกว่าลิงคถาอาลังพอลาแปลเป็นวิเศษณาเรียกว่าวิเศษณาอาลังเป็นวิกติกตาเรียกว่าวิกติกตาอาลังควรพอคุมภาคในประโยคกัมมวาจกเรียกว่ากิริยาบถกัมมวาจกคุมภาคในประโยคภาววาจกเรียกว่ากิริยาบถภาววาจก
สักกา
ใช้ในอาสามอย่างสักกาอันว่าอันอาจเป็นประธานเรียกว่าสยกตาสักกาเป็นวิกติกตาเรียกว่าวิกติกตาสักกาอาจคุมภาคในประโยคกัมมวาจกเรียกว่ากิริยาบถกัมมวาจกสักกาอาจคุมภาคในประโยคภาววาจกเรียกว่ากิริยาบถภาววาจกกิริยาอาขยาใช้เป็นกิริยาคุมภาคอย่างเดียวดังนี้กัตตุวาจกเรียกว่าอาขยาตบทกัตตุวาจกกัมมวาจกเรียกว่าอาขยาตบทกัมมวาจกภาววาจกเรียกว่าอาขยาตบทภาววาจกเหตุกัตตุวาจกเรียกว่าอาขยาตบทเหตุกัตตุวาจกเหตุกัมมวาจกเรียกว่าอาขยาตบทเหตุกัมมวาจก
ประโยคอุปมาควบด้วยวิยาอีวาใช้ในอัตสี่อย่างควบด้วยวิยาสาแปลเป็นประธานเรียกว่าอุปมาลิงคัตถะสัมพันธิงควบด้วยวิยาสาแปลเป็นวิเศษณะเรียกว่าอุปมาวิเศษณะของนาม ควบด้วยวิยาสาแปลเป็นวิกติกตาเรียกว่าอุปมาวิกติกตาในหูภูอาสาชนะธาตุควบด้วยวิยาสาแปลเป็นวิกติกัมมะเรียกว่าอุปมาวิกติกัมมะในการะจะระภูปธาตุ
ศัพท์พิเศษที่ต้องรู้วิยาราวกาเรียกว่าอุปมาโชตกาเข้ากับอีว่าเพียงดังเรียกว่าอุปมาโชตกาเข้ากับไสยธาชั้นใดเรียกว่าอุปมาโชตกาสัมปันติงยาธาชั้นใดเรียกว่าอุปมาโชตกาสัมปันติงจะด้วยก็ดีควบบทเรียกว่าปัทสมุจยถาเข้ากับจะด้วยก็ดีควบภาคเรียกว่าวากายสมุจยถาเข้ากับจะปนาก็แลมาคู่กันเรียกว่านิปาตสมุหะจะหนึ่งเรียกว่าสัมปินดานาถาอาโท อันหนึ่งเรียกว่าสัมปินดานาถาว่าเที่ยวเอวานั่นเที่ยวเรียกว่าอวตารณาเข้ากับสัจเจทวาเจหากวายาทิปิวาอัฏฐทวาเรียกว่าปริกัปปทานาไม่โนไม่มายาเรียกว่าปฏิเสธาใน
นะ
หามิได้โนหามิได้แปลหลังสุดเรียกว่าปฏิเสธนาถาสัมบันติงวาหรือหรือว่าบางก็ดีก็ตามควบบทเรียกว่าปทวิกัปปทาเข้ากับวาหรือหรือว่าบางก็ดีก็ตามควบภาคเรียกว่าวกายวิกัปปทาเข้ากับ อัตวาอภิจวาอีกอย่างหนึ่งอีกในหนึ่งเรียกว่าอปาราในปีอปีแม้ถึงก็ดีฝ่ายบ้างเพ่งนามอื่นเรียกว่าอเปกถาเข้ากับปีอาปีแม้ถึงก็ดีฝ่ายบ้างในความชมเรียกว่าสัมภาวนัตถาเข้ากับปีอาปีแม้ถึงถึงก็ดีฝ่ายบ้างในความติเรียกว่าคารหัตถาเข้ากับปีอาปีบ้างหรือเรียกว่าปุจจนาถาสัมพันธิงอัตถโคครั้งนั้นแลเรียกว่ากาลสัตตมีปัจจาในภายหลังเรียกว่ากาลสัตตมีเตนะหิถ้าอย่างนั้นเรียกว่าวิภัตติปฏิรูปกะ สักกัจจังโดยเคารพเรียกว่ากิริยาวิเศษณาสหสัตถิงพร้อมกับเข้ากับนามเรียกว่าทัพพสมวายาสหสัตถิงพร้อมกับเข้ากับกิริยาเรียกว่ากิริยาสมวายาอัญญาธาตุโดยแท้เรียกว่าอนุคหัตถากามังกามันจาแม่หน่อยหนึ่งเรียกว่าอนุคหัตถากินจาปียาทิปีแม่ก็จริงแม่โดยแท้เรียกว่าอนุคหัตถาตถาปีปานาจะถึงอย่างนั้นรับกินจาปีเรียกว่าอรุจิสุจนัตถาอัตถโคโดยที่แท้แลรับกินจาปีเรียกว่าอรุจิสุจนัตถานามาชื่อว่าเรียกว่าสัญญาโชตกาอโหวตาโอนอดีใจเรียกว่าอัจฉริยถาอโหวตาโอนอเสียใจเรียกว่าสังเวคถามันเยเห็นจาเรียกว่าสังสยถาเข้ากับปุณปุนังบ่อยๆเรียกว่าปุณปุณถากิงการณาเพราะเหตุอะไรเรียกว่าเหตุยาวะก็ดีอัญญตระก็ดีมาคู่กับปัญจมีเรียกว่ากิริยาวิเศษณาหิยสมาเหตุใดต้องมีตัสมารับเรียกว่ากิริยาปรามาสา
ที่นาติเตียนเรียกว่าครหัตถโชตกะวินาเว้นเรียกว่ากิริยาวิเศษณะตาวะก่อนไม่มียาวะเรียกว่ากิริยาวิเศษณะ ยังใดที่บ่งว่าไม่เป็นวิเศษณะของศัพท์ใดในประโยคมักแปลลังกิริยาคุมภาคเรียกว่ากิริยาปรามาสะกิมัตทังกิมัทายะกิสสะเพื่อประโยชน์อะไรเพื่ออะไรเรียกว่าสัมปทานะ
บทนามนามที่เป็นบทแยกจำนวนออกไปจากบทนามนามมีวิภาตวจนะเสมอบทเดิมแปลเพิ่มว่าคือเรียกว่าวิเศษลาภีบทนามนามที่เป็นบทแยกจำนวนออกไปจากบทนามนามมีวิภาตวจนะไม่เสมอบทเดิมแปลเพิ่มว่าคือเรียกว่าสรูปะนามที่เป็นชื่อของสิ่งของต่างๆแต่ไม่มีนามศัพท์อยู่ข้างหลังแปลเพิ่มว่าชื่อว่าเรียกว่าสัญญาวิเศษณะบทที่มาจากคาถาอยู่หน้าบทอธิบายไขว่าคือว่าบทที่มาจากคาถาเรียกว่าวิวริยาบทอธิบายเรียกว่าวิวรณะบทอธิบายอยู่หน้าบทที่มาจากคาถาอยู่หลังแปลเพิ่มว่า
ชื่อ
ว่าบทอธิบายเรียกว่าสัญญีบทที่มาจากคาถาเรียกว่าสัญญา
นิบาตหมวดสักว่า
ทำบทให้เต็มอยู่ในคาถาเรียกว่าปทปุราณาอยู่นอกคาถาเรียกว่าวจนาลังการะ
ภาษาบาลี เก็บรักษาความรู้สำคัญ ที่อาจสร้างฝัน โลกเป็นสวรรค์ในธรณี